สวัสดีค่ะ เมื่อวานยายกระตาไปซื้อ หมูมา 13 โลนะคะ วันนี้คุณตาก็จะ มาตัดเป็นชิ้นๆให้ยายจ้ะ พอตัดเป็นชิ้นๆแล้วเดี๋ยวยายก็จะจัดการ อันนี้แค่ช่วงสะโพกนะ ช่วงสะโพก สะโพกหลัง ขาหลัง สะโพก
Ich heb hoch, das hol die weg.
ถ้า ลูกพี่ลูกน้องแฟนอยู่ก็จะ ซื้อทีเป็นซีกเลยนะคะ นี่รอให้ตาเขาแยกให้ก่อน เดี๋ยวยายจะมา คัดสรรว่าจะทำอะไรบ้าง ตรงนี้เดี๋ยวจะไปทอดทำน้ำมันนะคะทำกากหมูค่ะ เพราะว่าซื้อที่เนี่ย ถ้าจะเอากากหมูต้องไปสั่งเขานะคะ สั่งเขา เพราะว่าที่นี่เขาจะแบบ ไม่มีเลย เขาจะเอาหนังออกหมดเลย ไม่มีกากหมูให้เรา นะคะ อันนี้คุณตาทำ แล่ให้ก่อน ยายแล่ไม่ไหวหรอก เจ็บมือ มีดคมมากเห็นไหม อดีตมัก อุมันกันเฉินเอ่ย เนื้อสวยมากเลยอะ อันนี้ก็สั่งเขาเช่นกันค่ะ Eine Seite dann später mag ich sell. Bau du auch Steak?
Kommen da bestimmt viele raus dabei.
โอ้เนื้อสวยมากเลยอะ อันนี้ประมาณ50กว่ายูโรนะ ใช่ไหม
Hm?
50 Euro up.
13 Kilo sind's.
13 Kilo ja, aber wie viel kostet pro Kilo Euro?
40,
40
50 Euro.
Ich hat gesagt 50 Euro. ก็ประมาณ
50 Euro.
1,700 1,800เนี่ย 1800
Ja.
1,700 1,800 13 กิโล ตีเป็นเงินไทย 1,700 1,800 บาท ประมาณ นี่ก็ให้เขาแยกกระดูกออกก่อน เดี๋ยวเนื้อหรือหนังเดี๋ยวยายจะทำเอง เมื่อก่อนเราซื้อกันเป็นซี่ๆกันนะ ครอบครัวใหญ่ แต่ตอนนี้อยู่แค่สองคนตายาย ที่จริงเราซื้อแบบที่เขาไอ้นี่แล้วก็พอแล้วล่ะ แต่ว่าเห็นมันถูกดีก็ไปเอามา สวยมากเลยอะ เนื้อสวยมากเลย งานใหญ่นะเนี่ย กว่าจะหั่นเสร็จ เดี๋ยวจะแยกเป็นสเต็กให้ตามั่ง แล้วก็นอกนั้นใหญ่ก็จะหั่นเก็บไว้ ไปทอดไว้แกงแล้วแต่ มีดนี่คมมากเลย ก็มาทำคลิปนั่นแหละค่ะ ไม่มีคลิป <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เป็นคลิปกินข้าวมั่ง แล้วก็ทำกับข้าวมั่ง แล้วแต่ เพราะว่าจริงๆแล้วขอให้ยายต้องคลิปยาวประมาณ8 เมื่อก่อนนี้ยายทำแค่3 4 5 ไม่เกิน แต่ตอนนี้ ทำ8 ทำ7 บางทีก็ไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่ แล้วก็ขนอกขึ้นกระดูกก๊อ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 ก โอ้ต้มซุป Bandscheibe richtig
Hüfte.
Hüfte Bandscheibe hinter
Eigentlich ist es, das ist hier, von hier bis nach unten.
Hüfte.
Viel geschnetzeltes, viel Gulasch.
Ja, viel Gulasch. That's good for Thai food.
Weil ich weiß auch nicht. Ja, gut für Thai Food, richtig.
Ja. Thai food alles schneiden.
Ja.
เนื้อสวยมากเลยอะ บางครั้งก็ซื้อเนื้อวัวมาไว้นะคะ บางครั้ง ซื้อมาเป็นสิบสิบกิโล Knochen. ตอนนี้ยายก็ได้8นาทีกว่าแล้วนะ เดี๋ยวยายก็จะจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ทำคลิปอีกนั่นแหละค่ะ ยายก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยาย ก็คือไม่มีคลิปอะไรอะ่ะ ยายก็ทำตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย ได้ตังค์นิดหน่อยยายก็เอาแล้ว ขอบคุณทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ